สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Silanee by Tarot ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พบกันก็ไม่มีอะไรมาก มี pick a card มาให้เพื่อนๆลองเลือก ลอง guideline ตัวเองลองดูเนาะ วันนี้นะเราจะมาในหัวข้อที่ว่า เราจะเจอความรักแบบไหนอย่างไรในปีหน้าฟ้าใหม่ 2564 นะคะ เรามีให้เลือก 3 กองนะ กองที่ 1 นี่นะคะ คู่รักขี้เล่นเนาะ กองที่ 2 นะคะ แล้วก็กองที่ 3 เหมือนเดิมนะคะ ทำใจให้สบายๆ ทำใจเบาๆ แล้วก็ถือซะว่าเรามาดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต หรืออาจจะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในปีหน้าละกันนะคะ แล้วก็อย่าคิดอะไรมาก อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญหากมีอะไรที่อยากจะเช็ค อยากจะให้มันชัดเจนก็อ่านคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ Silanee by Tarot ยินดีช่วยเพื่อนๆนะคะ อ่ะโอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมนะ ศิลานีก็พร้อม เราก็ไปที่กองที่ 1 เลยนะคะ มาดูกัน คู่รักคู่นี้นะคะ คู่รักคู่นี้นะ น่ารักน่ารัก เล่นกันหยอกเย้ากันนะคะ เรามาดูกันก่อนว่า คุณเป็นยังไง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความยุติธรรม ซื่อตรง เป็นคนชัดเจน เป็นคนมีเหตุมีผลนะคะ จะทำตามความถูกต้องมากกว่าความถูกใจนะ กองที่2นะคะ ถ้าคุณมีครอบครัว หรือถ้าคุณมีแฟน มีคนรัก มีคนที่คบอยู่แล้วนะ ความรักของคุณก็ถือว่าเป็นความรักที่ดี สมบูรณ์ พูนพร้อมนะคะ พร้อมที่จะพัฒนากันต่อไปให้มันถึงเป้าหมายที่ชัดเจนได้ หรือมีเกณฑ์ว่าเพื่อนๆกองที่1ที่เลือกคู่รัก น่ารักน่ารักคู่นี้นะ อาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรให้มันถูกต้องตามจารีตประเพณีก็เป็นไปได้นะคะ และยังไง แล้ว โดยตัวคุณแล้วเนี่ยนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ในเรื่องของความรู้สึก คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเอง นะ จะทำอะไรคุณก็ใช้เหตุและผล คิดไตร่ตรองอย่างดีนะคะ จะไม่ได้ทำอะไรด้วยความที่แบบ ใจเร็วด่วนได้อะไรแบบเนี้ย ถือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ ในตัวเองพอสมควรนะคะ เป็นกองไพ่ที่ถือว่าดีมากเลยนะ Ten of Pentacles ความสุขสมบูรณ์ในเรื่องของการเงิน ความมั่นคง หรือเป็นไปได้ว่า ความรักของคุณก็จะมีความมั่นคงมากๆใน ปีหน้า นะคะ บางทีนะ คุณก็อาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงอะ เด็ดขาด ชัดเจน มีความแข็งแกร่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูนะคะ เพื่อนๆกองนี้นะ จะมีความชัดเจนในตัวเองมาก มีความคิดเป็นของตัวเอง หรือพูดง่ายๆว่ามีความเป็น independent อะ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความยึดถือยึดมั่นในตัวเองค่อนข้างมาก มีการเคารพตัวเองค่อนข้างมากนะคะ อาจจะถือว่าตัวเองเป็นคนที่แบบคนเก่ง คนที่มีความสามารถจนบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของทิฐิที่มันมีก็ได้นะ แล้วมาดูซิว่า แล้วยังไงต่อ ปีหน้านะคะ ไม่ว่า อะไรอย่างไรนะ มันจะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าจักรวาลหมุนเวียนทำงาน เป็นช่วงเวลาของจักรวาลทำงาน คุณทำอย่างไรมา คุณจะเจอผลตอบแทนอะไรที่มันชัดเจน บางทีเราอาจจะไม่ต้องลงมือหรือว่าเร่งเร้าอะไรเลย เมื่อมันถึงเวลานะคะ จักรวาลจะจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณเลยนะ โอเค ถ้า ใคร ที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก หรืออาจจะยังเป็นโสด ยังไม่มีความชัดเจนอะไรแบบไหน คุณจะมีการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นใหม่ มีโอกาสดีๆ มีความสัมพันธ์ที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมั่นคง แล้วก็สามารถพัฒนาไปเป็นครอบครัว จนได้ลงหลักปักฐาน จนได้แต่งงานเลยแหละ เพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะ โอ้โห เป็นกองที่ดีมากๆ Four of Wands นะคะ มันมีความมั่นคง มันมีความชัดเจน มันมีความแบบ ใช่เลย คือเธอเลยใช่เลย เธอคือคนที่ฉันต้องการมันชัดเจนมากๆ ในปีหน้านะคะ คุณจะเจอความรักที่ดี มั่นคง ชัดเจนไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณแบบรู้สึก ผิดหวังเลยอะกับการที่คุณจะเจอความรักครั้งนี้ คนคนนี้ อะไรแบบนั้นอะ ถ้ายังเป็นโสดอยู่นะคะ คุณก็จะเจอคนประเภทที่อย่างที่บอก ชัดเจน เด็ดขาด มีความเป็นตัวของตัวเอง มี อีโก้ <laughs> คนเก่ง อะไรแบบนี้คุณจะเจอแบบนี้นะคะ แต่เวลาที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน หรือบุคลิกอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะมีแล้วก็ ทำกับคุณเลยคือ เขาก็จะเป็น เด็กน้อยคนหนึ่งที่เอาความรักมาให้คุณ อาจจะเป็นคนในหนึ่งคนในแบบสองบุคลิกอะไรประมาณนี้ คือแบบ ทำงานก็เก่ง ชัดเจนดุดันในเวลาที่ต้องทำงานหรือจัดการอะไร แต่เวลาที่เขาอยู่กับคนรัก อยู่กับแฟน อยู่กับคนในครอบครัว เขาจะเป็นเด็กที่มีความอ่อนโยน เซนซิทีฟ ดูแล take care มีความน่ารักในตัวเองค่ะ คนคนที่คุณจะเจอนะคะ ในปี 2564 นะ โอเคนะคะ Romance Angel อยากบอกอะไร เรามาดูซิ Deception Heart to Heart Conversation นะคะ Retreat นะ Finance and Career นะคะ แล้วก็ Make the Effort นะคะ Romance Angel อยากบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่คุณได้เจอใครที่ ความรู้สึกคุณน่ะ มันบอกว่า เฮ้ย คนคนนี้โอเคสำหรับฉัน หรือว่าอาจจะใช่ อาจจะรู้สึกดีนะ ขอให้คุณน่ะพยายามเป็นตัวของตัวเอง อย่า เขาเรียกว่า อย่าป้องกันความรู้สึกของตัวเองมากจนกลายเป็นว่าคุณไม่ได้เปิดเผย นะคะ Heart to Heart Conversation การเปิดใจ คุยกัน เขาเรียกว่าอะไรอะ Open Mind อะแบบแสดงความเป็นตัวของตัวเอง ในช่วงเวลาที่เรียนรู้หรือคบกัน ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะ Retreat นะ ก็ขอให้คุณนะ รู้ว่า มันถึงเวลาแล้วที่ คุณนะจะต้องมีเวลาเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะได้ ใช้เวลากับคนคนหนึ่งหลุดออกไปจากโลก หลุดออกไปจาก บทละครที่รับในชีวิตประจำวัน นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะ ก็ขอให้คุณ ตั้งใจ เนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงาน ขอให้คุณ พยายาม แล้วก็ทำให้มันถูกต้อง ถ้าคุณยังไม่เจอคนรักความรักนะคะ แล้วสุดท้ายนะไพ่ก็บอกว่า ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่ามันใกล้และอีกนิดนึงนะ คุณจะเจอขอให้คุณมีความพยายาม กับความรัก ครั้งนี้ของคุณนะคะ แล้วคุณนะจะประสบความสำเร็จพบเจอกับความรักที่ดีในปีพ.ศ. 2564 กองนี้นะ ก็ ไม่เป็นกำลังใจให้ แต่เอาใจช่วยเลยขอให้เพื่อนๆนะคะ พบเจอความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง เจอคนรักที่ดี คนรักที่มั่นคง กับเพื่อนๆนะคะ จบไปแล้วนะสำหรับ ไพ่กองที่1นะคะ เรามาดูไพ่กองที่2นะคะ โอเค คิดเล่นเหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นการง้อกันก็ได้กองนี้นะคะ มาดูซิอะไรอย่างไรแบบไหน ขอไพ่ช่วยบอกด้วย Knight of Swords นะคะ เพื่อนๆกองที่2 Five of Wands ฮะ มันมีการไฟกันเหรอ Eight of Swords นะคะ อะไรอีก Justice อะไรอีก Seven of Wands นะคะ โอเค สำหรับเพื่อนๆกองที่2นะคะ ขอตีความหมายหน้าไพ่ว่า อาจจะเป็นคนเก่าๆ หรือคนที่มีการทะเลาะเบาะแว้ง คนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง มันมีการ หันม้าออกไปอ่ะ คือมีการเดินออกไปจากเส้นทางของกันและกัน นะคะ เพราะความทะเลาะเบาะแว้ง ความไม่เข้าใจกัน การไม่ลงรอยกัน การไฟกัน มีเรื่องผิดใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันจะมีการกลับมา ต่างคนต่างจะตัดสินใจเพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกันนะคะ ด้วย การที่จะมอบความ ยุติธรรม ความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ กลับมาทำให้มันดีอ่ะ มาเติมเต็มในส่วนที่มันมีความรู้สึกว่า เธอขาดฉันมาก เธอมาก ฉันไม่ให้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันเท่าเทียมกัน ชัดเจนยุติธรรมอะไรแบบนี้ค่ะ เนาะ แล้วก็บางทีนะคะ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะ พยายามมากกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือมันอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ก็ตั้งกำแพงตั้งการ์ดกับอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะ บางทีนะ ตอบใจตัวเองให้ได้ก่อนว่า เมื่อเราเจอคนคนนี้ คนที่เขาเคยทำให้เราเสียใจหรือ ทะเลาะเบาะแว้งกันไปเนี่ย คุณยังต้องการเขาอยู่ไหม ถ้าคุณยังต้องการ Seven of Wands ตัวจุ๊บนะ อยากจะแนะนำว่าไม่ต้องกาดขึ้นสูงขนาดนี้ก็ได้ เอาแค่เล็กๆน้อยๆก็พอนะคะ พอให้เขารู้ว่า เวลาการที่มันมีการเดินออกไปและการกลับมาเนี่ย มันต้องมีการต้องปรับตัวต้องเริ่มกันใหม่อะไรแบบนี้ แต่อย่ากาดซะจนเขามีความรู้สึกว่ามันคือกำแพงที่แบบเขาจะเข้าไปหาเราได้ยากนะคะ มาดูซิ แล้วยังไงต่อ Three of Wands นะคะ เป็นคนไกลๆหรือเปล่าอ่ะ เอ้ย มันมีคนทะเลาะกันจริงๆอ่ะ แล้วคนใดคนหนึ่งก็มีความเสียอกเสียใจยังมองความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วด้วยความเสียดายอยู่นะ เป็นคนไกลๆก็ได้ เป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนู หรือเป็นคนที่แบบมีการได้คบกันมาก่อน ลงทุนพัฒนาความสัมพันธ์กันไปบ้างแล้ว แล้วมันมีการหยุดชะงักไป หรืออาจจะห่างหายกันไปเนี่ย เขาคนนั้นยังคิดอยู่เสมอว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่ายังคงมีความเสียดายเสียใจ ในความรักความสัมพันธ์อยู่นะ จริงๆ เนาะ มีความเครียดอยู่ตรงนั้นด้วยอะคิดมากเครียด หาทางออกยังไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่การตัดสินใจ หรือเรามีวิธีการแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นเดอะซัน ซึ่งมันดีมากๆ นานแล้วนะคะ ที่ไพ่ใบนี้ไม่ออกนะ เพื่อนๆกองที่2นะ ขอให้คุณขจัดในเรื่องของความคิดมาก หรือเสียดายในสิ่งที่มัน ได้จบไปแล้ว หรืออะไรไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเดินหน้าต่อ หรือคุณจะตัดสินใจมาคุย กับคนเก่า ก็ขอให้คุณตัดสินใจให้ชัดเจนนะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นแบบ The Sun เลยนะ Page of Wands นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็น คนที่มีอายุน้อยกว่า แต่เขาก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน มี passion ในการทำงาน ชอบในการทำงาน หรือบางทีการทะเลาะเบาะแว้งครั้งนี้มันอาจจะเกิดจากการที่เขาทำงานมากเกินไป ไม่มีเวลาให้คุณก็เป็นไปได้ แล้วก็ คนคนนี้นะคะ ก็จะมีความสดใสในตัวเองนะ เป็นคนที่ทำอะไร รวดเร็วแคล่วคล่องว่องไวอะไรแบบนี้ ได้นะคะ ก็ชัดเจนว่าอาจจะเป็นธาตุไฟชัด มากๆเนาะ ต่อไปนะคะ Romance Angel อยากบอกอะไรไหมอ่ะ ก็อยากบอกอยู่ อยากบอกว่า give your relationship a chance นะคะ reconciliation อ่ะ เอามันออกมาแล้วล่ะ stay optimistic about your love life นะคะ romantic feeling ค่ะ และสุดท้ายนะ soulmate โอเคนะคะ ไพ่ Romance Angel ก็อยากจะบอกว่า มันจะเป็นไรไปอ่ะ ถ้าเราจะลอง ให้โอกาสในความสัมพันธ์กันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ ให้ความสัมพันธ์มันได้ลองทำงานกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ Reconciliation อาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าวนกลับมาเหมือนที่จุ๊บบอกนะคะ หรืออาจจะเป็นคนในอดีตชาติ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะ กลับเข้ามาในชีวิตนะคะ เขาบอกว่าบางทีนะการคิดบวกอ่ะ มันก็จะทำให้คุณนะได้รับสิ่งดีๆ ความรักดีๆเข้ามาในชีวิต ก็เป็นไปได้นะคะ Romantic Feeling คุณถึงมันเป็นช่วงเวลาของคุณแล้วแหละ ว่าคุณน่ะ จะได้อยู่ในช่วงเวลาของโรแมนติก มีความรักมีความสุข คุณจะมีความสุขมากล้น <laughs> เพราะว่าคนคนนั้นของคุณนะ ก็ถือว่าเป็น soulmate คนหนึ่งของคุณเช่นกัน โอ้โห เมื่อไรมันจะฟินขนาดนั้น โอเค เพื่อนๆกองที่2นะคะ ก็เอาใจช่วยเหมือนเพื่อนๆกองที่1 เพราะถึงจะผ่านอะไรมา มันก็คืออดีตมันผ่านไปแล้วอะ ณ วันนี้นะ มันมีแต่ปัจจุบันกับอนาคต ขอให้เพื่อนๆนะคะ ตัดสินใจในอนาคต แล้วก็ทำปัจจุบันให้มันดีนะคะ มาดูเพื่อนๆกองที่3นะ กองนี้นะคะ คู่รักคู่นี้นะ แนวอินดี้นะคะ ว่าอย่างไร อ๋อ Queen of Cup ค่ะ คุณนะ เป็นผู้หญิงที่มีความละมุนละม่อม มีความเซนซิทีฟ มีความรักในหัวใจ มีความอ่อนโยน มีความพร้อมที่จะดูแลใส่ใจคนรอบข้างนะคะ ถือว่าเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งมาเลยนะ มีเดทนะคะ แล้วยังไงอะขอเปิดต่อนะ Three of Pentacles โอเค มันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วนะ แต่มันก็มีโอกาส ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ บางทีเป็นไปได้นะว่ามันอาจจะมีการได้กลับมาเริ่มต้นสิ่งดีๆ มาเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มันเคยขาดหายที่มันเคยพังทลายไป กลับมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งก็เป็นไปได้นะคะ เพราะอะไรเหรอ เพราะความน่ารักในตัวคุณไงนะ เป็นไปได้นะว่าคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนธาตุดิน เขามากกว่าแหละคิดว่าอ่ะโอเคคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนธาตุดิน พฤษภกันมังกรได้นะคะเป็นแล้วก็คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านแพทย์ด้านทหารด้านตำรวจด้านอะไรแบบนี้ได้นะคะ Strength นะคะนอกจากคุณเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนแล้วนะคุณก็ยังเป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งดูแลตัวเองได้มีความชัดเจนในตัวเอง ถึงไม่มีใครก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนี่คือคนอื่นเขามองนะคะอาจจะเป็นคนราศีสิงห์ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆหรือเขาก็ได้นะAce of Pentacles จ้ะถ้ามันมีการจบมีการจากมีการ ได้ยุติแล้วมันจะมีการเกิดขึ้นมาใหม่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ Three of Pentacles มันมา มี Three of Cups ขยาย บางทีนะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบเราสามคนก็เป็นไปได้ที่คุณตัดสินใจว่าอยากจะจบอะหรือปัญหาที่มันทำให้ต้องจบมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันคือรักสามเศร้าเราสามคนเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วมีแม่บ้านมีคนที่ชัดเจนในสถานะของเขาอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะ เมื่อมีการจบมีการจากมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจบไปแล้วจะมีอะไรอีกนะคะ เขานะยังคงคิด ปลีกตัวเองเพื่อที่จะค้นหาการแก้ปัญหาที่ถูกต้องวิธีการแก้ปัญหาพยายามหามุมมองที่มันกว้างขึ้นกับคำถามคำเดิมแต่มีคำตอบที่มันหลากหลายมากขึ้นคือ The Hermit ตอนนี้เขาอาจจะมีความเงียบความนิ่งความ ปลีกวิเวกนะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองให้กับความสัมพันธ์ให้กับคุณก็เป็นไปได้นะคะ แล้วมันจะมี Six of Wands นะมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีชัยชนะอยู่ที่ปลายอุโมงค์ปลายทางการเดินทางของคุณนะคะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้มันไม่สามารถเร่งรัดเร่งเร้าหรือทางลัดเพื่อที่จะได้ลงเอยกันอย่างรวดเร็วไม่ใช่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ระยะทางการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคการทดสอบอะไรค่อนข้างมากนะคะ Six of Wands เราก็ยังมองได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันคือไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่ง Victory ไพ่แห่ง พิสูจน์ออกมาแล้วว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอะไรประมาณนั้น <laughs> มาดูนะคะว่า Romance Angel อยากบอกอยาก แนะนำอะไรเราเนาะ Healing Family Issue ก่อนนะมาเลยใบแรก Trust แล้วอะไรอีก Let your friend help you นะคะ Express your love นะคะ Free yourself โอเคนะ ตอนนี้นะคะ ถ้ามันยังไม่สามารถที่จะมีอะไรให้มัน ชัดเจนถูกต้องแม่นยำหรือเคลียร์กับปัญหาตรงนี้นะ ก็ขอให้คุณนะคะ ใช้ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวความอบอุ่นในใจของคนรอบตัวเราอะนะคะ ช่วย healing ช่วยบรรเทาช่วยเยียวยาในความเจ็บปวดความเสียใจความเดียวดายของคุณที่คุณมีอยู่ อย่าลืมว่าความรักมันมีอยู่รอบทิศนะคะ ขอเพียงแต่ว่าเรามองและเราหาให้เจอนะคะ แล้วก็ trust ก็ขอให้คุณมีความเชื่อ เชื่ออะไร เชื่อในเรา เชื่อในเขา เชื่อในความรัก เชื่อในตัวเอง ในจิตใต้สำนึกที่จะสามารถนำเราให้ไปสู่ทางที่มันใช่ ที่มัน ควรจะเป็นได้นะคะ Let your friend help you บางทีนะคะ เพื่อนๆอาจจะมามีส่วน เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันอาจ จะเป็นคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือแฟนของเพื่อน หรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่า <laughs> มันไปต่อยากจัง หรือว่ามันดูจะยาก ดูจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ แต่นะ ก็ขอให้คุณนะคะ มีความกล้าที่จะแสดงความรัก ความรู้สึกดีๆ ความห่วงใยออกไป ให้เขาคนนั้นได้รับได้รู้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ free yourself ปลดปล่อยเงื่อนไขพันธนาการ ข้อจำกัดอะไรที่คุณมีอยู่ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ให้ปลดปล่อยมันออกไปซะ เพื่ออะไร เพื่อที่คุณจะสามารถ ไปต่อได้โดยไร้เงื่อนไข เปิดใจกว้างเพื่อที่จะเดินต่อไปให้มันได้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆกองที่3 มันไม่ได้ดูแย่นะ แต่ว่ามันอยู่ที่เราจะมองนะคะ ส่วน ศิลานีเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอ เอาใจช่วยให้เพื่อนๆกองที่3นะคะ สามารถผ่านพ้นทุกปัญหา ขอให้เพื่อนๆมีความ กล้าที่จะเผชิญกับความจริง ไม่ว่าความจริงตรงนั้นมันจะทำให้เพื่อนๆเจ็บปวดหรือ ทุกข์กับมัน นะคะ แต่ความจริงก็คือความจริงเราหนีไม่พ้นนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เราทุกคน สิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยคือการรักตัวเองนะ ดูแลใส่ใจ ในหัวจิตหัวใจความรู้สึกของเรานะคะ หากเราจะมีความรัก มันต้องเจอความรักที่ดี คนรักที่ดี ไม่ใช่ว่า มันแย่ซะจนเราแบบ ทุกข์ไปตลอดอะไรแบบนี้ค่ะนะส่วนสำหรับศิลานีเองนะคะก็ขอเอาใจช่วยขอให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะประสบพบเจอกับความรักที่ดีคนรักที่ดีขอให้สุขสมหวังในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรัก คนเรานะคะถ้ามี partner ที่ดีเนาะกำลังใจมันก็เกินครึ่งแล้วแหละไม่ว่าเราจะเจออะไรเราก็ยังจะมีพลังและก็แรงใจที่จะต่อสู้แต่ถ้าใครยังไม่เจออย่าลืมนะคะยังมีศิลานีอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะ EP นี้ศิลานีขอจบไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกใน EP หน้า รักและก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย